สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ เราถามเป็นภาษา norsk ว่า Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ 15 เดือนกรกฎาคม ปี 2021 เราพูดเป็นภาษา norsk ว่า I dag er det 15. Juli 2021, 15. Juli 2021, 15. Juli 2021 หรือเราพูดอีกแบบหนึ่งได้ว่า I dag er det 15. I syvende 21, 15. I syvende 21, 15. I syvende 21 ช่วงนี้มุมนี้ก็จะหลายคลิปนะคะ แล้วยังไงก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจในการเรียนรู้ ขอให้ทุกคนมีช่วง sommerferie ที่ดีนะคะ God sommer alle sammen. Ha det!